ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำนะฮะแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะฮะโอเค วันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานแก้ไขระยะท่อนะฮะ น้ำทิ้งชักโครกนะฮะให้ได้ระยะติดตั้งที่ สามสิบจุดห้า นะฮะโอเค หน้างานเป็นคอนโดนะฮะ mark คอนโดแถวเส้นถนนสุขุมวิทนะฮะโอเค หน้างานนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราจะสังเกตว่านะฮะท่อน้ำทิ้งชักโครกกับ ขอบอ่างถึงขอบผนังเนี่ยมันไม่ได้ center กลางกันนะฮะมันจะเหลื่อมมาทางฝั่งผนังมากเกินไปนะฮะแล้วก็ระยะท่อน้ำทิ้งจะอยู่ที่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ระยะท่อน้ำทิ้งอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนนะฮะโอเคหายไปสามเซนแล้วก็ไม่ได้ center กลางช่องไฟระหว่างอ่างกับผนังนะฮะคราวนี้นะฮะเราจะแก้ไขนะฮะด้วยการใส่ตัวอุปกรณ์เยื้องศูนย์ขนาดห้าเซนหรือเจ็ดเซนนะฮะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะจะช่วยได้ทั้งในเรื่องของระยะไม่ได้ติดตั้งที่ สามสิบจุดห้า นะฮะแล้วก็ไม่ได้ center กลางระหว่างช่องไฟนะวิธีการก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ปกติถ้ามันได้ center กลางเราก็จะใส่ตรงๆแบบนี้นะแต่ว่าตัวนี้ถ้ามันห่างช่องไฟเราก็จะขยับมาอยู่ประมาณนี้นะฮะเพื่อให้มันขยับมา center กลางมากที่สุดนะแต่ว่าเดี๋ยวเราเบื้องต้นเราจะลองวัดดูว่า ถ้าเยื้องมาแบบนี้นะฮะมันจะติดตัว stop valve ไหมนะฮะชักโครกเดี๋ยวเราไปเช็ค dimension ของชักโครกดูนะฮะพอทำเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะถ้าเราฝังตัวนี้เข้าไปนะฮะระยะท่อที่มันหายไปสามเซนมันจะอยู่ที่ นี่ สามสิบสามเซนนะบวกขึ้นมาอีกประมาณสามเซนก็ยังอยู่ในระยะที่ยอมรับได้นะคราวนี้นะฮะวิธีการเราก็จะ mark center แล้วก็ผ่าพื้นนะฮะ ผ่าพื้นฝังไอตัวอุปกรณ์ตัวนี้ลงไปให้เสมอพื้นกระเบื้องแล้วก็ทำ water plug flex shield แล้วก็ปิดปูนให้เหลือแค่รูท่อน้ำทิ้งสีดำๆนะฮะโอเคก็เดี๋ยวดูกันว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ โอเคหลังจากที่เราผ่าพื้นเรียบร้อยนะฮะเราก็ทำการ แต่งกันซึมนะด้วย water plug เป็นลักษณะแบบนี้นะแต่งให้เรียบนะฮะแต่งเรียบเสร็จก็ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ปิดช่องว่างให้มิดนะก็เรียบร้อยนะครับ โอเคสวยงามครับ ครับหลังจากที่เราแก้ไข เรียบร้อยนะฮะผ่าพื้นฝังอุปกรณ์เยื้องศูนย์เข้าไปเรียบร้อยทำ water plug ทำ flex shield กันซึมเรียบร้อยนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะจะสังเกตระยะท่อนะฮะ เดิมมันยี่สิบเจ็ดเซนคราวนี้มันจะมาอยู่ที่ยี่สิบสาม สิบสามเซนนะแล้วก็เวลาช่างติดตั้งเขาก็จะใส่อุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปแบบนี้ นะ ยึดแบบนี้แล้วก็ลองวัด center ก็อยู่ที่สามสิบสองเซนครึ่งนะฮะใส่หน้าแปลนแล้วจะอยู่ที่สามสิบสองเซนครึ่งก็จะห่างผนังอยู่ประมาณสองเซนครึ่งไม่เกินสามเซนนะฮะหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเยื้องศูนย์นะฮะจบปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมลงฝ้าชั้นล่างแล้วก็ระยะท่อไม่ได้ สามสิบจุดห้า แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเรียบร้อยครับ สวยงาม